ตอนของสะสมในตำนาน บัตรเติมเงินในยุคปี 00 ตอนจบ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับผมเดอะวุฒคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับผมและในตอนนี้ครับก็จะเป็นตอนต่อจากตอนที่แล้วครับผมก็คือตอนที่ผมรีวิวบัตรเติมเงินในสมัยก่อนนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่หาดูได้ยากมากกันเลยทีเดียวนะครับผมเอาละวันนี้ผมจะมาหยิบกองที่2กันต่อนะครับผมว่าในกองที่2นี้มันมีอะไรบ้างครับผมเอาละจะมาดูกันเลยนะครับผมว่าจะมีไพ่ใบไพ่อะไรล่ะจะมีบัตรเติมเงินอะไรบ้างครับผม เอาละดูลายต่อไปดีกว่าครับผมนี่ครับผม ลายนี้ของขวัญอีกแล้วครับผมพรสวรรค์อันนี้มันเขียนว่าหาของขวัญตัวเองเจอหรือยัง ยังไม่เจอเลยตอนนี้ <laughs> เนี่ยได้ลูกบอล ครับผม เอาละลายต่อไปนะครับก็เป็นลาย The Jungle Book 2 ไม่รู้ว่าเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้กันหรือเปล่าในสมัยก่อนนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่นานมากเลยทีเดียว <laughs> นะครับผมการ์ตูนเรื่องนี้เอาละ ทิ้ง ต่อไปนะครับนี่ก็เป็นอีกลายหนึ่งก็เป็นลายอาร์ตไม่เชิงว่าอาร์ตลายภาพวาดนะครับผมซึ่งเป็นภาพวาดที่ นะสวยงามกันเลยทีเดียว นะครับผม มาดูลายต่อไปนี่ครับผม หนังเรื่องนี้ทุกคนต้องเคยดูแน่นอนซึ่งเป็นหนังที่ เรียกได้ว่าเป็นหนังยาวนานมาก นะครับนี่ครับ The Lord of the Ring โอ้โหเป็นหนังในตำนานกันเลยทีเดียวหนังเรื่องนี้แต่บัตรนี้เป็นบัตรของ ดีพร้อม <laughs> สมัยก่อนดีพร้อมไม่ใช่ดีแท็กนะสมัยก่อนนี่บัตรตัวนี้เป็นบัตรของดีพร้อมนะ นะครับผมเอาละไปดูลายต่อไปกันดีกว่าลายนี้ The Jungle Book 2 เหมือนกันแต่เป็นคนละลายครับผมดูดิลายน่าสะสมมากเลย ซึ่งเป็นหนังเก่าแก่กันเลยทีเดียว ดูลายต่อไป อ่ะ Bridget Jones ชื่อหนังมั้ง <laughs> เนี่ยลายเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นหนัง แนวไหนนะครับเพราะผมไม่เคยดูหนังประมาณเรื่องสมัยก่อนเลย มาดูลายต่อไป The Struck Little Two ไม่รู้จำเรื่องนี้ได้เปล่าเรื่องเจ้าหนูเนี่ย นะ ก็ลองไปหาดูกันนะครับผม <laughs> ถ้ามันมีนะตอนเนี้ยเพราะว่ามันรู้สึกว่าบัตรมันก็เก่ามากเลยนะ ละดูลายนี้ดีกว่า กล้าคิดออกจากกรอบ ดูเลยลายนี้ ลายภาพวาดนะครับผมก็เป็น เป็นเกี่ยวกับกบในกะลานะครับผมซึ่ง สามารถที่จะบ่งบอกได้ถึงว่าเราต้องออกไปนอกกรอบบ้างมั้ง <laughs> นะครับ เอาละบท มาบัตรที่เท่าไหร่ไม่รู้บัตรต่อไปแล้วกันนี่ลายแมคโดนัลล์ ลายโอ้โหลายสมัยก่อนนู่นเลย นะ เอาละภาพต่อไปนี่ลาย นี่เป็นลายเกี่ยวกับ สไตล์ One to Call เป็นรูปคล้ายๆเหมือนเครื่องอะไรนะ วิทยุอ่ะครับนะครับผม เป็นลายอย่างนี้เลย แล้วก็นี่ก็สไตล์ One to Call เหมือนกันครับเป็นรูปพัดลม Freedom is colorful มันเป็น colorful อะไรของมันก็ไม่รู้นะ <laughs> สมัยก่อน นะครับผม ลายต่อไปก็สไตล์ One to Call อีกเช่นเดียวกันครับผมนี่เป็นอะไรเนี่ย น่าจะเป็น ไอเนี่ย นะครับ นั่นแหละ นี่ ลายนี้ ก็ต่อไปครับก็เป็นลายเกี่ยวกับ แมคโดนัลล์เหมือนกัน <laughs> นะครับผมดูดีลายสีเหลืองเลยโห เหลืองอ่อยเลยทีเดียวครับผม ลายต่อไปเป็นลายเกี่ยวกับเพนกวินนะครับดูนะครับนกเพนกวินที่มีหลายตัวแล้วก็กำลังที่จะลงน้ำ เหรอ ลงน้ำนะครับลงน้ำ นะครับผมนี่ ลายต่อไปนะครับก็จะเป็นลายมาอีกแล้วครับผมนี่เป็นลายเกี่ยวกับ ปามี่ในสมัยก่อนนั่นเองครับผมซึ่งเป็นลายที่เขาก็เป็นโฆษณาไม่อยากย้อนยุค จะอาจจะสื่อถึงอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับเครือข่ายนี้ครับผม เอาละ X-Men 2 อีกแล้วครับผมนี่ก็เป็นลาย ครั้งลายที่3แล้วมั้งเนี่ยของ X-Men เนี่ย โผล่มาเยอะกันเลยทีเดียวครับผมในลายของบัตรเติมเงินนี้ครับผม เอาละ นี่ก็เป็นลายศิลปะอาร์ตอีกแล้วครับผมดูนี่ ของใครไม่รู้สวยมากแต่ด้านหลังบัตรมีเขียนนะครับผม ขออ่านกันทีเดียว นายภูมิคงช่วง โรงเรียน บ้านบางเก สถาน ประชานุกูลจังหวัดนครราชสีมาหัวข้อสีสันแห่งธรรมชาติโอ้โห วาดได้สวยกันเลยทีเดียวครับผม สุดยอด เอาละมาดูลายต่อไปดีกว่านี่ก็เป็นลายแมคโดนัลล์เหมือนกันนะครับผมดู แมคโดนัลล์ สมัยก่อน เอาละดูลายต่อไปดีกว่าอันนี้ก็เป็นลายหนังครับ King Arthur มั้งเนี่ยดูที่ใครเคยดูหนังเรื่องนี้บ้าง แหมถ้าใครเคยดูนี่สุดยอดสุดยอดความเก่า เลยก็ว่าได้นะครับผม เอาละลายต่อไปก็เป็นลายการ์ตูนครับ The Wild Thornberry Movie อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมซึ่งเป็นการ์ตูนที่ค่อนข้างที่จะเก่าพอสมควรมันก็เก่าทุกอันแต่ที่ผมหยิบมาเนี่ย นะครับผมต่อไปก็เป็นบัตรรูปหนังอีกแล้วเป็นเรื่อง Master and Commander The Far Side of the World ผมไม่รู้จักชื่อหนังเลยสักเรื่องเลยเนี่ย รู้สึกว่าหนังไม่รู้สมัยก่อนอาจจะดังมั้งแต่ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้มัน นะครับเอาละลายต่อไปก็เป็นหนังอีกแล้วนะครับผมเป็นหนังเรื่อง Charlie Angel Full Torito อะไรสักอย่างเนี่ย โอ้โหถ้าใครจำอันนี้ได้นี่คือสุดยอดเลยเนี่ย คือผมไม่รู้จักเลยสักเรื่องเลยเนี่ยโอ้โห ถ้าดูนี่ลาย โดราเอมอนแต่เป็นตัวอะไรไม่รู้ ไม่ใช่โดเรมอนโดเรมี่แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะ แต่เนี่ย แฮปปี้ คราวนี้เมื่อก่อนนี้เห็นเป็นดีพร้อมคราวนี้เป็นแฮปปี้แล้วครับผมโอ้โห เปลี่ยนแบรนด์ใหม่ อันนี้ก็ซ้ำนะครับ ถือว่าข้ามเลยแล้วกัน อันนี้ลายแมคโดนัลล์บายเอ้ยลายแมคโดนัลล์ลายใหม่ นะครับผมดูนี่ สีสันสวยงามมาก พรสวรรค์หาของขวัญของคุณเจอหรือยัง ใช่หรือไม่ของขวัญของคุณ <laughs> ดูลายต่อไปดีกว่า ลายต่อไปเป็นลาย art อีกแล้ว Freedom in Summer
นะครับผมดู art ขนาดไหน ลองจินตนาการภาพนี้ดูแล้วลองดูว่าเฮ้ยเรามีความ imagine จินตนาการได้ ดีขนาดไหนลองจินตนาการดูครับผม
ลายต่อไป พรสวรรค์หาของขวัญตัวเองเจอหรือยัง
รูปนี้ครับผมใครอยากจะเป็นช่างตัดผ้าช่างแต่งเสื้ออะไรฮะลองไปจินตนาการดูเอาดีกว่าครับผม
ลายต่อไป เป็นลายของสไตล์ของ
Freedom สมัยก่อนนะครับผมนั่นก็คือเป็นลาย รูปนี้ <laughs> รูปอะไรไม่รู้เลินเลินอะไรสักอย่างเนี่ย นะครับผมลายต่อไป สไตล์ Freedom อีกแล้วนะครับผมนี่ ใบพัด <laughs> โอ้โหใบพัดสมัยก่อน
ลายต่อไปนะครับรูปดาว
นี่
โอเค ดูลายต่อไปดีกว่า เหมือนเดิมครับ
ของขวัญอีกแล้วครับคุณจะเป็นศิลปินหรือไม่นั้นคุณลองจินตนาการตัวเองเลยดีกว่าครับผม
เอาละ ลายต่อไป
ก็เหมือนเดิมนะครับผมนี่ <laughs> ของขวัญอีกแล้ว
ภาพ ลายนี้
อ๋อนี่เป็นของแฮปปี้ครับบัตรสมัย200 บาท รูปไข่รูปไข่ยิ้ม <laughs>
นะครับผมดูลายต่อไปดีกว่า
โน้ตตูนอีกแล้ว
ภาพ แล้วก็
ลายต่อไปลายสไตล์ของ Freedom เหมือนเดิมนะครับตัวนี้เป็นรูปใบพัด
เฮ้ยเจอลายซ้ำๆป่ะเนี่ย โอเคลายต่อไปดีกว่า นี่ครับสมัยปามี่โอ้โหปามี่สมัยนี้ สมัยก่อน ถือว่าในช่วงสมัยก่อนนี่เป็นช่วงที่ปามี่เขาเคยทำโฆษณากับ ค่ายมือถือค่ายนี้ไว้นะครับผม สุดยอดกันเลยทีเดียวครับผม และนี่ก็หมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือเกี่ยวกับของสะสมที่หายากมากๆเลยเกี่ยวกับบัตรเติมเงิน ซึ่งบัตรเติมเงินในที่นี้ก็มีของบัตรเติมเงินวันจุคอกับบัตรเติมเงินของ dtac ที่ปนมานิดหนึ่งนะครับผม เอาล่ะเป็นไงบ้างครับกับของสะสมที่หายากมากเลย เพราะว่าตอนนี้แทบไม่มีให้เราเหลือให้เราดูกันบ้างแล้วนะครับผมแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีของสะสมที่หายากมากหรือเปล่าครับผมถ้ามีก็อย่าลืมมาบอกกันได้นะครับเพียงพิมพ์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยครับผมสุดท้ายนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องของดูของเราด้วยนะครับผม สำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นคลิปอะไรนั้นโปรดติดตามชมเราได้ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปแล้ว นี่เราจะต้องเก็บ ของนี้โอ้โหโอ้โหเยอะมากเลย ของเยอะเลย บัตรเติมเงิน สมัยก่อนหายากมาก